ประชาชนสวัสดีจ้า แดดแรงมากเลยประชาชน อืมกรี๊ด สวย เดี๋ยวจะไปดูไอ้นี่ ฟลาวแมนว่ามันออกมัน เห็นลูกหรือยัง ร้อนนะทุกคนร้อนมากเลย อืม กุหลาบดกไหมดกมาก ยังไม่บานนะจ๊ะ บานแล้วแหละ อยู่ทางนี้บานนี่ นี่อีกกล้องนี้มันไม่มีกล้องหลังนะทุกคน เฮ้ยดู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  งามไหมจ๊ะ ชัวถ่ายรูปให้หน่อยชัว ไปไปดู จะเก็บไอ้นั่นกินไม่ใช่ฟลาวแมนอะไรนะ เรียกอะไร เรสเคอเรนต์น่ะทุกคน มะยมฝรั่ง นางไม้ ถ่ายรูปให้หน่อย นางไม้ดูนางไม้ เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องดิเปลี่ยนกล้องมันแดงแล้วมันแดงแล้ว มันแดงแล้วทุกคน ฟลาวแมนนี่นี่มันแดงแล้ว อันนี้ต้นใหม่ต้นน้อยๆ อ่าเป็นยังไงจ๊ะ ถ้ามันไม่โดนแดดมันก็ยังไม่เขียวนะทุกคนเนาะ นี่อันนี้ต้นเก่าแก่ พ่อมาตัดแต่งกิ่งมันเหลือไม่กี่กิ่งนู่นอันนู้นก็ต้นเก่าแก่ ประชาชน เดี๋ยวได้ซีมีนะทุกคนนะนี่ฟลอแมนมันไม่ อ๋อนี่ไงลูกมัน เออเวลามันเขียวๆทุกคนมันแลไม่เห็นลูกมันนะเพราะมันเหมือนใบมันเนาะ ไปแล้วจ้าดูแดดก่อนดูแดดก่อนอู้ไหนแดดอู้ไม่ส่องแล้วแสบตา ไปแล้วทุกคน